พื่อนอาจจะสงสัยว่าผมได้เพชรมาจากไหน ไปดูคลิปนี้เลยครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็จะไปเดินเก็บกับหน้าล็อบบี้นี่แหละครับ
ไอเด็กเหี้ย
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะ พบกับผมวันนี้ตูตู Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเกิบนะครับนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงดีเฮียลุงนี่ย่องกูไอ้เฮีย สวัสดีครับ อยู่ผม BakSey Channel วันนี้ผมจะมาสุ่มกล่องรองเท้านะครับ รองเท้าไฮไลท์นะจ๊ะหยอกหยอกหยอกนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของรองเท้าไฮไลท์นะครับ ผมจะจัดสัก สี่ร้อย เพชรนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปเปิดที่ห้องแต่งตัวเหมือนเดิมนะครับ เผื่อดวงจะดีขึ้นอีกเช่นเคยนะครับ ไม่น่าจะละ เดี๋ยวคนดูรำคาญ <laughs> ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่า แล้วผมก็จะเข้าไปในห้องแต่งตัว เอ้าไอ้เหี้ยตูกดทำไมเล่า เอ้าไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ตีน ช่างหัวมันนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว อีหิ แล้วก็จะมาเปิดรองเท้าไฮไลท์ของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ กดย้ำๆ สูตรผมเองครับ สูตรผม อ่า ประเดิมด้วยกล่องแรก โอ้ ธรรมดาครับ กล่องแรกก็อย่างนี้แหละ ต่อไปครับ กล่องที่สอง เปิด โอ้โห เหมือนเดิม กดย้ำๆนะครับ ครั้งนี้ เปิดทีละสามกล่องไปเลย จัดไป เรียบร้อยฮะ ลูกเสือไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ เออช่างมันเถอะ ต่อกันดีกว่า จัดไป โอ้โห ไม่ต่างจากเดิมเลย เออ เปิดรัวๆดีกว่านะครับ เผื่อมันจะมา จัดไป ต่อ ต่อ สวยฮะ สุดยอดไปเลย ซัดไปเลยครับ หกกล่องไปเลย สุดยอดไปเลยครับ สวยครับ สุดยอด ไปต่อ สวย เหลือสองกล่องสุดท้าย จัดเลยละกัน โอ้โห วันนี้ดวงโคตรดีเลย เปล่าหรอก กูประชดจบ